กล่องนี้เอาใจแฟนผีแดงพร้อมล่าลายเซ็นเหล่าซุปเปอร์สตาร์
จากกล่อง Topps Chrome Delux Manchester United 2024-2025 นี่
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับรายการพี่เป็ดมือทองนะครับ
มือทอง
และอยู่กับผมพี่เป็ดน้ำเงิน
และพี่เป็ดโยครับ
นี่นะครับ วันนี้เราใส่เสื้อแมนยูกันมาเลยใช่ไหม
สีแดงแรงฤทธิ์เลย
เป็นมิตรกับแฟนผีแดงนี่จะต้องอยู่กับกล่องนี้เลยนะครับ นี่นะครับ Topps Chrome Deluxe Manchester United ประจำฤดูกาล 2024-2025 ว้าว
บอกเลยว่าเท่นะกล่องนี้
หนึ่งกล่องมีอะไรบ้างครับเนี่ยกล่องจะเท่ขนาดนี้
หนึ่งกล่องมันมีการ์ดทั้งหมด 8 ใบครับ แล้วก็การันตีลายเซ็นถึง
ว้าว
5 ใบนะครับ แล้วก็ลุ้นเซ็นและผ้าอีกด้วย
ว้าว ไม่ธรรมดา
แล้วก็หนึ่งกล่องยังมี1 ruby ที่เป็นการ์ด ruby เลยนะ
อุ้ย แล้วมีอะไรครับ
แล้วก็ใบ base 2 ใบครับ
สองใบเห็นเขาบอกเป็นใบรันล้วน
เป็นใบรันอะไรนะ
ล้วนเป็นใบรันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใบรันสูงสุดเนี่ยน่าจะแค่ทับ50เท่านั้นแต่
แล้วก็มีใบรันพิเศษด้วย
ใช่ครับ แต่มันจะมี run ที่มันเป็น 92 นะครับ แต่จะเป็น run พิเศษเพราะเขาทำมาเฉพาะ Class of 92 เท่านั้น
โอ้โหโคตรเท่
นะแฟนผีแดงนี่ต้องชอบแน่นอนชุดนั้นนะครับ
ใช่ครับ
และ 1 กล่องเนี่ยสามารถลุ้นลายเซ็นใครได้บ้างครับเนี่ยจากกล่องแมนยูเนี่ย
หนึ่งเลยพลาดไม่ได้เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับ
ซันเซอร์
เวนลูนี่อุ้ย
เวนลูนี่ก็มาสุกอโลกัน
รอยคีน
ลอยคีนหูย
แล้วก็สลาตันอิวาโควิช
โอ้โห แต่ละคนเถื่อนๆทั้งนั้น
นี่โคตรเท่
มีใครอีก
สโคร
พอสโคนะ
ใช่
ครับ แล้วก็มีตัวอย่างการ์ดไหมเนี่ยนี่ตัวอย่างการ์ดจะเป็นใบ
นี่ครับนี่
base เมสันเมาส์ทับ50นะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้เลย เท่มากนะครับ มีด้านหลังด้วย นี่
โคตรเท่สีส้มนะ อันนี้ก็เป็นทับ25นะพอสโค
อันนี้สีส้ม นี่ แล้วก็มี ruby ด้วยนะครับ เป็นใบ ruby โชว์นะ
นี่แรงกิ๊กนะ
นี่
ruby 3 เม็ด
3เม็ดแต่มันอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะ แสงมันสะท้อนนิดนึง และความพิเศษ คุณเปิดกล่องยังไงดีวะตอนคุณเปิด
นี่เลยครับโคตรเท่นะ เหมือนมาราเดอร์ทุกคน นี่
นี่นะครับ นี่มันจะแบบชิงชิงนี่นะครับ ก็นะครับ เราเปิดไปทั้งหมด 5 กล่องนะ ในเพจเบรกพี่เป็ดเบรกแตกนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมไฮไลท์กันดีกว่าไหม
ครับ
ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะแฟนผีแดงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ไปลุยกันเลย แล้วการ์ดหนามาก่อนการ์ดบางนะ
มาหน่อยสิพี่ชายไนเจล
จัดให้แน่นอนครับพี่ฟิล์มเชื่อผม
คลิกนี้กำลังรับชมนะมีคนรับชมสองช่องทาง สองเฟซ
คุณคิดเขาเล่นของเฟสเหรอ มา
ไหนดึงหัวกับท้ายในการเปิดกล่อง
โคตรเท่นะ 1 2 3
อ้าว
แล้วเขาให้ดัมมี่มาด้วยนะรอบนี้
อีโคตรพรีเมียมอ่ะ อี
สุดว่ะ สุดยังอันนี้สุดยัง
อ๋อ และ
โอเค
หอมคือตรงกลาง
โอ้โห นี่นะ โอ้โหมันเข็มขัดมาไรเดอร์นะนี่
แปลงร่างอ่ะ
ใช่ครับนี่ โอ้โห สวยงามเลยนะทุกคน
สมกับเป็นทีมการตลาดอันดับหนึ่งของโลก
อ่ะแล้วในพรีเมียร์ลีกได้ไหม
สวย ที่เขายิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนะแมนยู
โอเค
นี่คือ
มาอย่างนี้เลยนะ
อะไรให้ดูข้างในเหรอ
มา อย่างนี้เลย
แล้วเราต้องแกะยังไง
แก่งั้นเลยนะมีดัมมี่อยู่
เอาไปแรกไปก่อนนะครับ
นี่ฟลออิงนะ
ยากหน่อยนะทุกคนกล่องนี้
ฟลออิงนะโหย
พออินครับ
17/25นะครับเป็นลายสีส้มนะ อุ้ยสวยงามสวยงามเลยทีเดียวนะครับฟลออิงฟลออิงโอ้โหขออภัยนะครับ
พออิน
กล่องแรกนะงงๆนิดนึงนะครับไม่รู้จะแกะยังไงนะครับ เอาซะฮาเลยนะ นี่ฟลออิงโอเค อุ้ย สีส้มเหมือนกันบูโน่ไหมเอ่ย
มาแล้ว
ปึ๊บโอ้โห้
โอ ยโจชัวีเซ็กเซ่
เซิร์ฟซ อุ้ยเวลามันแบบว่า
25
สลักจมมาเลยบี้
อุ้ยทับอะไรอ่ะ
10อุ้ยทับ10 ทุกคน
ทับ 10
หัวอย่างนี้
อุ้ยรู้นี่เหรอ
เวนรูนี
เวนรูนี่
โอ้โห
่ 2
ทับ10นะครับรูบี้ด้วยโอ้โห
เฮ้ย
เซิร์ฟ ซ
แต่เป็นลายเซ็นของโยชัวชีนะ
ี โอ้โห เบสแล้วก็ต้องมีเซนนะครับจังหวะนี
เบสแล้วก็ต้องมีเซ็นแล้วก็เป็นทับ 25 และอีกใบเป็น
้ หวานเจี๊ยบ เฮ้ย
ไป
เอฟ
ไม่ใช่ F
ราโอ้ยเอฟรานะครับ
พัทริกเอฟล่า
แพทริกเอฟรานะครับผม
รัน42/50
โอ้โห สวยมากนะ
ใครอะมิกกี้มัว
เบอร์สัน
นั่นแบบนั่นสเปอร์ นะแบบ
นี่ไง
นะ เฮ้ยใครอะ
นี่ไง
ใคร
ไอหนุ่มที่เซลซีรัก
ตำนานเบอร์ 73/10
3/10 โอ้ยเมอร์ซันเมาส์นะครับผมโอ้ย
มันนี่เมส The Mason Mount
โอ้โหเจ็บสีดำสวยมากนะ
number 7
อุ้ยสวยจริงอันนี้การ์ดสวยจริงทุกคนด
สวูยจริงลิงยังร้องเหรอ
ด้านหลังกันหน่อย ได้ครับ จะหมดแล้วเหรอ
เมสันเมาส์สวยนะ
โอ้โหสวยมาก
ของใครของใคร
เมอร์ซันเมาส์นะครับ
มา
สีแดงเขาว่าแรงฤทธิ์
สีแดงเขาว่าน่ารักใครๆชักอยากลงเล่น
ไป
เฮ้ย
ผม
เฮ้ย โอ้โห Class of 92
โอ้แกรี่
เนวิล
เนวิลนั่นเองนะครับผมโอ้โห27/92นะครับผม
นี่ Class of 92ข้างหลัง่นี่ชัดเลยนะ92 บวกใบรันก็ 92
ใช ช่วยโอ้ ย ใช่ครับโอ้โหแล้วดูด้านหลัง
นี่ ไง92 autograph
ออโต้กราฟนะครับโอ้ย
อันนี้อาจจะเป็น unparalleled ปะเนี่ยไม่ชัวร์นะ
ไม่ชัวร์นะ
แต่สวย
สวยแน่นอน
ต้องเก็บครบทุกคนนะมีใครบ้างกิ๊กนิกกี้บาสโค เนวิล
ครับผม
แต่ไม่มีเบคแฮมนะกล่องนี้เสียดายมาก
โอ้ยเสียดายนะ
อันนี้คือไป
ไรอันเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
เวนเหรอ
โอ้ยเวนรูนี่8/15ครับโอ้ย
โอ้ ไม่ ซ้ำสองคนเลยวะ
อุ้ย เดอะหนวดมาแล้วใบแรกโอ้ย
เฮ้ย พี่หนวด 2/50
นี่ไงภูเขา 2/50นะครับ
บรูโน่เฟรนันเดส
เฟอร์นันเด สนะครับผมบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับใบที่2กล่องที่2
ปึ๊บ
อย่าบอกนะ15 ครับ 50เป็น ruby โอ้โห
โอ้โห แกรี่มาอีกแล้ว
แต่ไม่ run นะรอบนี้
หลัน
อ๋อ run นะ
ทับ 50
พูดผิด 50นะครับโอ้โห
แต่ไม่ใช่ทับ10
ใช่แต่ไม่ใช่ครับ10นะครับ ruby นะ
นะอันนี้
Red Devil Red Card นะครับผม อุ้ย
ทับ50
ชาไมเคิลเหรอ
ประตูโอ้โห้
โอ ย ปีเตอร์ชไมเคิล
นะฮะคล้ายๆปีเตอร์ชมัยพร
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ชมัยพรนะ
ไม่ใช่อันนี้ชาไมเคิลนะครับผม
โคตรสวย
โอ้โหนายประตูอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยุค 90 นะครับนี่
เสื้อปีไหนเนี่ยเท่จัด
เสื้อปี 1996 นะถ้าจำไม่ผิดนะ
ปีเตอร์
ชาไมเคิลนะครับผมโอ้โห
อายา อายาใครเรียนมา
โอ้โห
ใครเรียนมา
ไปเลยมาแน่นอน
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไป
อุ้ยใคร
เบอร์บาปอโบย
ทับเท่าไหร่
ทับ35นะครับเจ้าชายเฟิร์สทับเบอร์บาตอฟนะครับผมโอ้
ดูหน้าเขาดิ
โหหล่อมากตอนนี้เขาตะโกนว่ายะ
ดูดัน
โอ้โห ผมตื่นเต้นนะหรือว่าวันวันจะมา
เสื้อวิกตอรี่
เป็นรุ่นไหนครับ Superfractor คุณภูเขาถาม
ไม่แน่ใจเดี๋ยวรู้ไปพร้อมกัน
โอ้ยสวยมากดูข้างหลัง
นี่นะครับข้างหลัง
นี่
Speak of the Devil Autograph นี่ เท่จัด
มาใบนี้จะเป็นใคร
จำจะได้
เฟอร์ดินานด์เหรอเอฟราอีกแล้วโอ้โหท่าเดิมเลยครับ
ท่าเดิมทรงพลัง
โอ้โหแพทริกเอฟรานะครับ28/35ออกมาเลยครับ ผู้รักษาประตูอันดับหนึ่ง
โอ้
โอ้ย
ไม่ม่วงก็ร่วงดิ
อันเดรโอนาน่า11/15นะครับผมโอ้ย ผู้รักษาประตูที่ใช้มือได้นิดหน่อยนะครับผม
นี่
นี่อันเดรโอนาน่า
แต่ใช้เท้าเก่งสุดๆโอ้ตัวนี้นะ
ใช่ครับโอ้โห นี่ฉันยกให้เธอเป็น number one นะครับอันนี้โอ้ยนี่
หล่อเลย อันเดร
โอนาน่านะครับผมหนาเตอะหนาเตอะอย่างนี้ สีแดงทับ5
แป๊บนึงนะ หนาเหรอ
หนาเตอะนะหนาเตอะ
หนาเตอะ
มา
จงมา
สลับหัวอุ้ย
สลับหาง
สลับหัวอย่างนี้
สลับหางอย่างนี้
ไป
ไปกันที่
ผมทอง
เฮ้ย
อับรองสว่างเจ้าชายเอนโทนีทั้ง 10 7/10 ด้วย
โอ้โห โอ้โห 7/10
โอ้โห7/10เอนโทนีนะครับ
แอนโทนีแอนโทชัย
โอ้โหโคตรเท่เขาระเบิดนะ
ดูทางเขาเขาบอกว่ากูรักแมนยู
อยากกลับมาร่วมงานมากๆนะจังหวะนี้
นี่ พี่โทนี่สิทธิ์เทนฮาก
โอ้โห เป็น match worn ด้วยนะ
ใช่ป่ะ
นี่เขาเขียนอยู่ว่า match worn ด้านล่างเลยนะครับรุ่นนี้โอ้โห
ว้าวแมชวอน แอน
โดเล
กิวกิวมา
มา จังหวะนี้
วันอวันของเรา
โอ้ยตื่นเต้นมากนะดูดิ
1-1ของเราจากกล่องแมนยูเป็นใคร
ให้ดู อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยตาหนวดเหรอ
ตาหนวดบรูโน่
รู
โอ้ one of one โอ้ย
อุ้ยตาหนวด
วิ
บรูโน่
one of one
อ้าวคุณไม่เฟร์นันเดสเหรอ
อ๋อโทษทีครับ
เอาใหม่บรูโน่
เฟอร์นันเดส โอ้ย
ไหนขอดูหนึ่งชัดๆหนึ่งอยู่ไหน หนึ่งอยู่นี่
ขนลุก
ขนลุกขนสู้ขนช้าง superfractor บรูโน่เฟร์นันเดส
โอ้ยเอาแล้วไง
เนี่ย พายเรือมาจังหวะนี้
ใช่ครับป้อมเลยนะ
ท่วมท่วมล้นล้น
บรูโน่โอ้ ย
เนี่ยสุดมาก
สวยจริง
อ้าว
สวยจริงสุดจริง
สุดมากสุดจริง
โอ้โห
ลิงยังร้อง
ลิงร้องแน่นอนครับจังหวะนี้โอ้โหดูดิทุกคนความสวยความเล่นสีแสงของบรูโน่ครับจังหวะนี้
ตึงตึงตึงตั้งตึงตึงตึง
โอเคนี่ความสวยของการ์ดนะ เป็นสี orange นะครับ 14/25 นะครับนี่สวยงามเลยนะ นี่หนุ่มหล่อ
ทับ10 ทับ 5
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
มา ดูบี้จัง
จะรออะไรกันล่ะ
เลย
หัวอย่างนี้
ไปกันเลยสิวะ
คอบบี้
ทับอะไร
10/10 คอบบี้ไมนูนะครับโอ้โหนี่
โอ้โห
คอบบี้ ไมนูนะฮะโอ้โห
คืออะไร
แฟนประธาน ชี้นิ้วอย่างนี้
ทับอะไร
21/35
อุ้ย ว้าวไข่วะ
เป็น
โอ้สตีบูช
โอ้โหสตีฟบรูคนะครับนี่ตำนานยุค
บูช
80 เลยทีเดียวนะ สตีฟบรูซนี่โอ้โหเซนสวยมากทุกคน ตำนานโอ้โหสตีฟบรูซ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ไม่เขียนมาครับไม่ไงสวยนะ
จะรออะไรกันล่ะ
สีส้มเหมือนเดิมน่าจะทับ25นะ
ไปกันเลยสิวะ
หัวอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
7/25
ใส่วะนะเสยปุ๊บ
ปึ๊บโอ้ยเนวิลฟิลเนวิลนะฮะ
ฟิล น้องคนน้องนะ
ใช่คนน้องนะครับฟิลเนวิลนะครับ
เสื้อเท่
7/25นะครับโอ้โหหรือว่ารอบนี้ตำนานจะมาล้วนๆนะฮะ
คุณปลื้ม
สีม่วงม่วงหัวกลมๆอย่างนี้อย่าบอกนะ ว่าวีดิตหรือเปล่า 12/15 เวสบาวโอ้โห ไป ตำนานล้วนๆนะครับ โอ้โหไม่มีใครตำเร็วเลยนะจังหวะนี้ 12/15 นะครับเวสเบลนี่ไปสีทอง
ม้วนม้วนปะไม่ม้วนเนาะ
อุ้ย
ถ้าม้วนวันวันอะม้วนนะไม่ม้วน
ไม่มวนอย่าบอกนะ
โอ้โห
โอ้โห26/50 เอ็ดดี้โคนะครับโอ้โหจังหวะนี้ไปแล้ว สวยงามรามตาเหลือเกินลายน้ำแมนยูอย่างนี้โอเค
ทำไม ไป
ลายน้ำแมนยูนะ ไป ปึ๊บประตูแน่นอนหุ้ย 3/5 ปีเตอร์ชไมเคิลโอ้โห
ปีเตอร์เหรอ
3/5สวยงามรามตาอีกแล้ว
ลายเป็นลายมัน
ใช่เป็นลายแมนยูเลยนะโอ้โหสวยมากนะทุกคน
โคตรเท่ เสื้อตัวนี้
ปี
อีกแล้ว
98 ใช่ครับผมเอ้ยน่าจะ96นะ
เอา
ไม่ชัวร์แล้วเท่มาก
แต่เท่จัด ปึ๊บ
โอเคโอ้โหพอสโคครับ25นี่
เท่นะ
ตะโกนมาเลย นี่ 16/25พลอสโคแรงกิก
วันวันวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแบบนึง
เฮ้ย
อะยืยอะยืย
เอาแล้วไง เอาแล้วไง จีเจอราดพี่ฟิล์มมันไม่ใช่
ไม่แป๊บนึงนะ
ใบสุดท้ายโอ้โห
โอ้ยทำอะไร20เฟรมด้วย
ไม่อยากจะพูดถึง
เพราะอะไรโอ้
one of one โนไรอันกิก โอ้
ว้า
my god
แล้ว
แล้ว มัน
Class of 92
ใช่โอ้โห
ธีมนี้นี่คือเท่
เท่มากนะแล้วก็ใส่เสื้อปี 1992มาพร้อมเลข92แล้วก็
ว้าว
one of one ใบเดียวในโลกโอ้โห
อี อะไรมันจะขนาดนี้
แล้วก็ใบแรกอีกด้วยแล้วก็เลข11เบอร์ที่เขาใส่
โอ้โหเกินไปนะ
โอ้โห
ตองหนึ่ง
ตองหนึ่ง โอ้ไม่ใช่เกินตองนะนี้1111นะฮะ
โคตรฉวย
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น โอ้ my god ไปกันเลย350หรือเปล่า
โอ้โห
โอ้ย
คนนี้นี่ชอบเลยนะ
เมสันเมาส์โอ้โห
ผมนี่รักเขาเลย
รักเลยนะตำนานเชลซี
นอกจากเล่นดีแล้วทำกำไรให้ทีมด้วย
โอ้ยนี่แซวอีกแล้วมึงแซวแฟนผีแดงอีกแล้วนะมา รูบี้47/50 วีดิตหรือเปล่าโอ้โหเนวันย่าวีดิตนี
แต่เขาวันนี้ออกไปแล้วนะวัน
่ ไม่รู้เลยรันอยู่ตรงไหนครับจังหวะนี้หัวทองทอง
โอ้โหใครอ่ะ
หัวทองทองโอ้โห
นี่ไง
โทบี้โคเรีย นี่ ดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น RC ด้วยโทบี้โคเรียนะฮะน่าจะทับ 50ไว้อย่างนี้นึกว่าริเบอรี่
ไปกันเลยสิวะ
โอ้โห
2/50เนวันย่าวีดิตอีกแล้ว
โอ้
โอ้โหสองใบติดติดทุกคนอุ้ย อย่าบอกนะเขามาอีกแล้วอ่ะ
เฟสเหรอ
นี่ไง โอ้นานหน้านี่ยิ้มแฉ่งมาเลยนี่ เขินก็ไม่บอก อันเดรโอนาน่านะ 8/25โอ้โห
นี่ไงเขาบอก
อย่าบอกเราวีบีอีกใบ
เม็ดเบา
โอ้โหเวสบาวอีกแล้วซ้ำสองตัวซะด้วยเวสบาว นี่มาได้มาดีเหลือเกินนะฮะ ไม่แบ่งใครเลยนะเวสบาว ขอตึงๆหน่อย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
มา
จะรออะไรกันล่ะ
10 เป็น
ไปกันเลยสิวะ
โก้
เราทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยสิวะ ปึ๊บ
ใครอะเอ้ย
9/10 อย่าบอกนะ
โอ้โห โอ้โห
กานาโชโอ้โห
วู
มาเลยท่าพี่โดของเรากานาโชนะ
ห้าซู
สู้ โห9/10นะครับกานาโชนี่ ล่าสุดมีข่าวโด่งดังนะตอนนี้นะโอ้โหเนื้อหอมเลยทีเดียวนะครับกานาโชสีส้ม สลับหัวสลับหาง หรือเปล่า มา ใบแรกนี่ไง กานาโชอีกแล้วนะ 12/25โอ้โหกานาโช อีกแล้วไปหลังสุดสีส้มทับ25ปึ๊บ โอ้โห วีดิตอีกแล้ว3ใบลวดพระเจ้าถามจริงอุ้ย สีทอง สีทอง
แอนดาวด้วย
เบรน
กิ๊ก
กิ๊กโอ้โห
ลูวี่มันหลุดอ่ะ
ลูบี้มันหลุดได้ไงเนี่ยโอ้โห มาเอฟเฟกต์หน่อยละกันจังหวะนี้
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
โอ้โห
ไปกันเลยสิวะ
โอ้โหใคร
อุ้ย
ใคร
ไป
เอ่ย
โอ้จับซ้ำเหรอ
12/15จัสลัมโอ้ โห เซนโคตรเท่เลยนะจัสลัม
92มั้ง
น่าจะ92นะ มา แดงแดงขาวขาว หัวดำดำ ปึ๊บโอ้โหแกรี่เนวิลมาครบสองพี่น้องเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้23/92แกรี่เนวิลมาพร้อมกับฟิลเนวิลนะ สองพี่น้องมาเลยทีเดียวนะมาต่อ
มีสี่ไหม
เฮ้ยไปเอ่ย นาซาเหรอ
โอ้ ประตู
โอ้โหเอ็ดวินวานเดอร์ซานั่นเอง นะฮะ เอ็ดวินวานเดอร์ซา ประตูมาสองคนเลยครับนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนแมนยูรักที่สุดแล้วนะประตูที่รักที่สุดนะอันนี้ 25 คลาสสิกเอฟราโอ้โห เหงื่อท่วมเลยนะจังหวะนี้รอบที่แล้วก็ออกนะ
เป็น
โอเค สีดำ ปุ๊บผมอย่างนี้ไว้เลย อุ้ยเบอร์บาตอฟเหรอ เบอร์บาตอฟโอ้โห6/10สวยมาก
ไอ้
โอ้โห
ดูท่าเขา
เบอร์บาตอฟโอ้โห
ดิมิต้าเบอร์บาตอฟ
ใช่ครับผมสวยงามพระราม8เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ชมไฮไลท์ที่เราเปิดเบรกกันไปแล้ว เป็นไงได้ของดีไหมดีดิ
ของดีใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นบูโน่ one one อุ้ยแรงกิก one one
โอนาน่า
โอนาน่า2ใบลายเซ็นใบนี้ออกมานี่ทุกคนแบบว้าวนะแถมยังมีปีเตอร์ชไมเคิลทับ 5เอฟวินฟันเดอร์ซา
วาย ใช่ครับ กานาโชเซนผ้า
กานาโชเซนผ้าแอนโทนีเซนผ้าวีดิตเอฟล่าเวสบาวเนวิลมาหมดนะ
โอ้โห ทั่วหน้าดาวรุ่งอีกเยอะแยะ
ตำนาน นักเตะปัจจุบัน ดาวรุ่งก็มีนะครับแล้วคุณรู้สึกไงบ้างนะพี่เป็ดโยที่แบบคุณได้เปิดกล่องนี้ด้วยมือของคุณเอง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้เปิด กล่องแมนยูนะครับเป็นครั้งแรกกับแมนยูกับ Topps Chrome ด้วยครับ
ใช่ครับก็แบบเขาเพิ่งได้ลิขสิทธิ์แมนยูมานะครับแล้วก็มาอยู่ใน
ใช่
รุ่น Topps Chrome นะนี่
ใช่แล้วก็การมีลูกเล่นมากมายเลยทุกคนก็มีทั้งรูบี้เซนผ้าแล้วก็เซนแล้วก็แบบมีทั้งการ์ดใบหนาใบบางโอ้โห
มีทั้งรูบี้เซนผ้า มีแบบพวกเขาเรียกว่าอะไร insert card of 92 อีกนะคือเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆ
ใช่ โอ้ย บอกได้เลยกล่องนี้แฟนผีพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ
นะครับถ้าใครพลาดกล่องไม่เป็นไรไปตามหาการ์ด
ใช่
คุณแบบ
การ์ดน่าเก็บสะสมมากๆนะครับ
โดยเฉพาะอังเดโอนาน่าเพราะว่าตอนนี้ย้ายทีมไปแล้วด้วยแต่ว่าเขายืมตัวนะเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเขากลับมาใหม่นี่
ใช่ เขากลับมาพังงาแน่นอน
พังงานแน่นอนจังหวะนี้นะครับก็ไว้เท่านี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
อ่า
Subscribe ช่อง YouTube ของ The Cardster
ครับ
ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook นะครับทุกช่องทางของพี่เป็ด The Cardster ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับใน EP ถัดไป EP นี้พี่เป็ดน้ำเงิน
พี่เป็ดโยก
ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ